นี่คือลำโพงเดิมครับไม่น่าเชื่อครับ นี่คือลำโพงเดิมครับไม่น่าเชื่อครับ ก๊อฟ Specialist Car Audio ครับวันนี้นะครับเราต้อนรับ Toyota Legender นะครับรถใหม่ซิงๆนะครับเพิ่งออกมาจากโชว์รูมเลยครับมาอัพระบบเสียงครับเดี๋ยวเรามาดูสินค้าเลยครับเป็นลำโพง ESB Audio นำเข้าจากอิตาลีนะครับส่วนคู่หน้านะครับจะเป็นในรุ่นซีรีส์ สามพัน นะครับ วัสดุสวยงามมากครับหรูหราไฮโซไม่พอครับเป็นมี passive ด้วยครับทีเดียวครับคู่หลังครับจะเป็น coax นะครับในรุ่นซีรีส์พันนะครับแกนร่วมนะครับพลาดไม่ได้แน่นอนครับกับตู้ sub ตู้สูตรสำเร็จอย่างดีจากอิตาลีนะครับ sub แปดนิ้วทรงพลังครับแล้วก็แดมประตูครับของ Ground Zero ครับนำเข้าจากเยอรมนีนะครับถ้าลูกค้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับสินค้ามีพร้อมติดตั้งและจำหน่ายวันนี้เลยนะครับ สนใจนะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด ร้านตั้งอยู่บนถนนรามอินทรา ยี่สิบแปด กับ สามสิบ นะครับ แล้วรอชมครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตครับสักครู่เดียว จบ